โอ้วันนี้เควิน ผัดเอียนครับ ละเอียนใหม่ๆเลย มาจากป่าอเมซอน กำลังใส่ขี้อยู่ มีอย่างในส่วนผสม
มีหมักเผ็ดเนาะแล้วก็ข่าขิงหัวสิงไค ผักบัวหัวแดง
แป้งนัวกับน้ำตาลเนาะ ผัดเผ็ดผัดเผ็ด เอาเครื่องเคียงทอดตำลงไป ผัดเข้าเครื่องเคียงครบสุดแล้วก็
เรียนหาเองเด้อ
เอียนลงไป ไปเอาอยู่อาปลาไม่ซ่อนเอียนกันนะ มามึงหนึ่งเกือบตายพากันไปเอา น้ำมันหอย
มันหอยเนาะ
ละเข้าไป เอาควบหูด่วนๆได้พี่น้องเอ้ย ฝากกดติดตามมาช่อง บ่าวเล้ เชอร็แนวนะ
รีบ
นี่ ใส่ผงขนอเข้าไป ใส่เข้าไปอีกผงหนึ่งโดด
มันแซ่บๆโลด
น้ำสะอาดเนาะ
นั่งในนี้เขาก็ใส่น้ำเนาะน้ำบาดาลเนาะ
เพื่อสุขภาพเลยกินเข้าไป น้ำบาลาน
เราต้องเน้นเค็มๆหวานๆนัวๆอีกประมาณสามสิบนาที
ประมาณ
พอเป็นดูไม่เศร้า
น้ำเรือนะเนาะใส่ ผักกะเพรา
ใช้ผัก
เอาตัก แล้วสุกแล้วก็ โยนไปหลังบ้าน ให้มาสแต็ก โอ้น่ากินมากๆครับ